วันนี้ก็จะมาพูด Overview เรื่อง Parkinsonism ให้ฟังกันคร่าวๆนะครับ ก็คือ Parkinsonism เนี่ยเป็น combination ของ physical sign ที่ประกอบด้วย หก cardinal feature นะครับ ก็คือจะมีตัวย่อง่ายๆนะครับเนาะก็มี trap กับ สอง F อ่าตัวย่อแรกคือตัว T นะ trap T T เนี่ยใน Parkinsonism เนี่ยก็คือเป็น Tremor at rest นะครับหรือ resting tremor โดยถ้า typical case ใน Parkinson's disease เนี่ยก็มักจะมาในรูปแบบของ pill rolling tremor นะครับ แต่ใน Parkinsonism จากสาเหตุอื่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น pill rolling tremor ก็ได้ ต่อมาตัว R R นี่คือ rigidity นะครับคำว่า rigidity เนี่ยหมายถึงมี increased tone to passive movement นะครับ โดย rigidity โดยทั่วไปเนี่ยใน Parkinsonism เนี่ยหมายเราจะหมายถึงตัว lead pipe rigidity นะก็คือการที่โทนเนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นเท่ากันตลอดเวลาที่เราทำ passive movement แต่ถ้าเกิดคนไข้ที่มี cogwheel rigidity เนี่ยหมายถึงว่าคนไข้เนี่ยเขามี underlying tremor อยู่ด้วย เลยทำให้เวลาตรวจ rigidity เวลาตรวจโทนเนี่ยพบว่ามีภาวะเป็น cogwheel rigidity แบบเป็นกึกกึกกึกนะครับ ที่แบบไม่ได้แบบในที่ไม่ rigidity เท่าๆกันทั้งตลอด movement นะครับ ต่อมาคือตัว A A คือ Akinesia แล้วความจริงเนี่ยต้องบอกว่าคือ B มากกว่าคือ Bradykinesia Bradykinesia เนี่ยคนไข้เนี่ยจะต้องมี slowness of movement นะครับ แล้วก็มีมี slow initiation slow initiation of movement และบวกกับ progressive reduction of amplitude on repetitive movement นะครับ ต่อมาคือตัว P P คือ postural instability นะครับ โดยใน postural instability ใน Parkinsonism เนี่ย จะต้องไม่เกิดจากสาเหตุอื่น ทั้งมีพวก visual vestibular ตัวพวก sensory abnormality หรือว่า cerebellar abnormality นะครับ ต่อมาคือ F F แรกก็คือ Flexed posture นะครับ ก็คือคนไข้จะมี stoop posture คือจะเห็นว่าจะตัวงองงุ้มจะจะคอตกลงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ในหลายๆรายจะมี F อีกตัวคือมี freezing เช่น อาจจะมี freezing of gait มีเดินแล้วติดๆ หรือว่าอาจจะเป็นแบบ freezing of speech ก็ได้ หรือว่าเราเรียกว่า stuttering นะครับ ก็สำหรับในการในคนที่เราจะ define เนี่ยว่าเขาเป็น definite Parkinsonism เนี่ยก็คือต้องมีมี rest tremor หรือ bradykinesia บวกกับอีกหนึ่ง feature อื่นๆนะครับ ในอีกสี่ feature ที่เหลือนะครับสำหรับ probable Parkinsonism เนี่ยก็คือเอาแค่ rest tremor หรือ bradykinesia อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็เอาแล้ว ไม่จำเป็นต้องบวก feature อื่นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น possible ก็คือมีสอง feature อื่นของ rigidity postural instability Flexed posture แล้วก็ freezing phenomenon นะครับ สำหรับการ approach to parkinsonism เนี่ยก็จะมีลักษณะที่การ approach เนี่ยที่แตกต่างจากภาวะอื่นนะครับ โดยคนไข้ที่มาได้เรื่อง Parkinsonism เนี่ยเราจำเป็นต้องแบ่งคนไข้ออกเป็นทั้งหมด สี่ กลุ่ม ก็คือกลุ่มแรก กลุ่มที่เป็น primary cause หรือเป็น Parkinson disease หรือ พี ดี นะครับ กลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกว่าเจอบ่อยที่สุดเลยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ การที่เจอคนไข้ พี ดี เนี่ยที่เป็นมาด้วย Parkinsonism แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ Parkinsonism เนี่ยก็หมายความว่าคนไข้มาด้วย Parkinsonism สิบ คนเนี่ยก็คือจะเจอ พี ดี สัก แปด คนเนาะแต่สองคนเนี่ยมักจะไม่ใช่ พี ดี ซึ่งเราก็จำเป็นต้องรู้จักคนไข้กลุ่มอื่นคร่าวๆบ้าง เพราะว่าเราจำเป็นต้องการแยกโรค เพราะว่าตัว natural course of disease กับการรักษาเนี่ยแตกต่างกันนะครับ กลุ่มที่ สอง ที่ที่เราจะต้องคิดถึงเสมอคือกลุ่ม secondary Parkinsonism กลุ่มนี้เนี่ยก็เกิดจาก secondary cause อื่นๆนะครับที่ทำให้ที่ทำให้คนไข้มีการ Parkinsonism เช่น drug induced ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มพวก dopamine receptor blocking agent เช่น antipsychotic นะครับ metoclopramide หรือว่าพวก calcium channel blocker เช่น flunarizine นะครับ ต่อมาก็เป็นกลุ่มพวก structural cause เช่น normal pressure hydrocephalus เนี่ยมาด้วย gait apraxia มาด้วย magnetic gait หรือก็มาด้วย Parkinsonism ได้เช่นกัน หรือมาจะอาจจะมาแบบ mix กันก็ได้นะครับ ต่อมาคือ toxin toxin ต้องบอกว่าในชีวิตจริงเจอไม่ค่อยบ่อยนะ ก็คือจะเจอพวก เอ็ม พี ที พี หรือพวกแบบ carbon carbon monoxide poisoning เนี่ยทำให้เกิด Parkinsonism ได้ ต่อมาคือ vascular cause พวก vascular Parkinsonism เนี่ย ถ้าในเคสที่ typical case นะครับพวกนี้เนี่ยจะมาด้วย subcortical white matter change ที่ moderate to severe นะครับ และทำให้คนไข้เนี่ยมี gait disturbance หรือว่าเราเรียกว่ามาด้วย lower body Parkinsonism นะครับ ก็คือ upper body เนี่ยเขาจะดี แต่ว่า lower body เนี่ยผิดปกติ แต่ก็จะมี type อื่น เช่น มาด้วย acute stroke และทำให้เกิด hemi Parkinsonism ก็ได้ แต่ว่าภาวะนี้ถือว่าค่อนข้าง rare นะครับ ส่วนพวก metabolic พวกแบบ Creutzfeldt-Jakob disease กับพวก psychogenic cause เนี่ยก็ค่อนข้าง rare ใน Parkinsonism นะครับ กลุ่มที่ สาม ที่น่ารู้จักนะสำหรับอันนี้ทาง Resident Med เนี่ยก็ต้องรู้จักรู้จักในกลุ่มนี้อยู่บางโรคนะครับส่วนใหญ่ของ neuro ต้องรู้จัก Resident Neuro ต้องรู้จักทุกโรคอยู่แล้ว ก็คือกลุ่ม Parkinson plus syndrome กลุ่ม Parkinson plus syndrome เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่เป็น neurodegenerative disorder นะครับ แล้วก็แต่พวกนี้เนี่ยจะมีบวก sign อื่นๆ ที่ไม่ใช่ Parkinsonism ด้วยคือตามชื่อเลย Parkinson plus syndrome เช่น เอ็ม เอส เอ หรือว่า multiple system atrophy multiple system atrophy เนี่ยคนไข้จะมี atrophy ของหลาย system นะคนไข้เนี่ยจะมาด้วยการของ Parkinsonism แล้วก็มักจะมีพวก autonomic dysfunction นะครับ แล้วก็อาจจะมีพวก cerebellar ataxia ร่วมด้วย ต่อมาคือ พี เอส พี พี เอส พี เนี่ยย่อมาจาก progressive supranuclear palsy นะครับ ก็คือคนไข้เนี่ยนอกจาก Parkinsonism แล้วเนี่ยเขาจะมาด้วยอาการ supranuclear gaze palsy นะ ก็คือตอนแรกเนี่ยจะมาด้วย impaired vertical saccade ก่อนนะครับ แล้วก็จะมาด้วย vertical gaze palsy ตามมานะครับ อาการอื่นที่เจอที่เด่นๆ ก็คือมี axial rigidity มี early fall ตั้งแต่ตัว disease ที่เริ่มเป็นแรกๆนะถ้าอย่างในพวก พี ดี เนี่ยคนไข้จะไม่ล้มตั้งแต่ระยะแรกๆ แต่ พี เอส พี เนี่ยมักจะมีประวัติมาล้มบ่อย Feature อื่นที่เจอได้ก็คือ retrocollis นะซึ่งเป็น feature เด่นในคนไข้ พี เอส พี นะที่เป็น type อ่า sub variant Richardson syndrome นะครับ ต่อมาคือ ดี แอล บี ดี แอล บี ย่อมาจาก Dementia with Lewy Bodies นะครับ โรคนี้เนี่ยก็คือตามชื่อเลยคนไข้เนี่ยต้องมี central feature คือ dementia นะครับ แล้วก็จะบวก plus กับอาการอื่น เช่นมี Parkinsonism มี visual hallucination นะครับ มี fluctuation of consciousness or cognition แล้วก็จะมีอาการ R E M sleep behavioral disorder ได้ หรือว่า acting out dream หรือว่านอนละเมอออกท่าออกทาง หรือว่าแบบออกส่งเสียงโวยวายนะครับ ต่อมาอีกภาวะหนึ่งก็คือที่ค่อนข้าง rare ลงมาคือ ซี บี เอส หรือว่า corticobasal syndrome นะครับ คนไข้เนี่ยก็จะมีอาการของทั้ง cortical dysfunction แล้วก็ basal คือ basal ganglia dysfunction นะครับ อาการที่เขาจะมาได้เนี่ยก็นอกจาก Parkinsonism แล้วเนี่ยเขาก็จะมีตัว ideomotor apraxia alien limb phenomena นะครับ cortical sensory loss มีเจอพวก myoclonus เจอพวก dystonia ได้นะครับ ภาวะต่อมาคือ เอฟ ที ดี พี เอฟ ที ดี พี เนี่ยก็คือย่อมาจาก Frontotemporal Dementia with Parkinsonism นะครับ ก็เป็น type ย่อยๆในของอตัว Frontotemporal Lobar Degeneration อีกทีหนึ่ง แต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้าง rare นะครับ เช่นตัวคนไข้ที่มี genetic mutation ของ ซี ไนน์ โอ อาร์ เอฟ เจ็ดสิบสอง นะครับ ต่อมากลุ่มที่ สี่ กลุ่มสุดท้ายเนี่ยที่ต้อง differentiate diagnosis ของไข้ที่มาเรื่อง Parkinsonism ก็คือกลุ่ม Heredodegenerative disease ก็คือตามชื่อเลยนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยต้องเป็นก็คือเป็นกลุ่ม neurodegenerative disorder ที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะครับ ซึ่งโรคในกลุ่มนี้ต้องบอกว่าจริงมีเยอะมาก ๆ เลย ตั้งแต่พวกอ่า Alzheimer disease Huntington disease Spinocerebellar ataxia Neuroacanthocytosis ก็ได้นะ Wilson disease พวก X-linked dystonia Parkinsonism Fahr disease เอ็น บี ไอ เอ พวกอ่า neurometabolic disorder หรือว่า mitochondrial disease บางอย่างนะครับ ซึ่งถ้าสำหรับอ่าสำหรับแพทย์ทั่วไปกับพวกกับอ่ากับ resident med เนี่ย ก็คิดว่าอย่างน้อยต้องรู้จักเนี่ยสองภาวะที่ที่เจอที่จะเจอได้ในชีวิตจริงบ่อยกว่าภาวะอื่นนะครับ อันแรกก็คือ spinocerebellar ataxia คือไข้กลุ่มคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยก็คือมีการอ่าจะมาด้วย clinical ของตัว cerebellar dysfunction นะครับมักจะมามักจะเป็น pan cerebellar dysfunction แล้วก็ในบาง type เช่น เอส ซี เอ หนึ่ง สอง สาม สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด เนี่ยอาจจะมี Parkinsonism ร่วมด้วยได้ แล้วก็อีก condition หนึ่งก็คือ Wilson disease หรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือ hepatolenticular degeneration นะครับ ก็คือคนไข้ Wilson disease เนี่ยก็จะมาได้ทั้งทาง neurologic dysfunction แล้วก็ liver dysfunction ด้วย แล้วก็พวกนี้เนี่ยมักจะตรวจทรายเจอตรวจ eye เนี่ยเจอ Kayser Fleischer ring นะเจอได้ เก้าสิบ ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยในคนไข้ที่มาด้วย neuro Wilson นะครับ คืออาการทาง neuro ของ Wilson เนี่ยก็มีหลายอย่างนะ มีตั้งแต่มี tremor Parkinsonism มี cerebellar ataxia มี dystonia ก็ได้ อาการอื่น neuro อื่นก็มีพวก dysarthria ที่อาจจะเจอได้นะครับ ก็ในคนไข้ที่มาด้วย movement disorder เนี่ยที่อายุน้อยกว่า สี่สิบ ปีเนี่ยก็อย่าลืมติด differential diagnosis ตัว Wilson disease ไปด้วยนะครับ เพราะว่า Wilson disease เนี่ยได้ฉายาอีกฉายหนึ่งเลยว่าเป็น King of Movement Disorder in the Young นะครับวันนี้ก็จบสำหรับสำหรับเรื่อง Parkinsonism คร่าวๆนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถถามใต้โพสต์ได้นะครับ